สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย บนช่อง YouTube ช่อง FaithThaiStory ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง วันนี้ผมจะนำเรื่องราวเป็นประสบการณ์อัศจรรย์ ของผู้ที่มีจิตศรัทธาต่อหลวงปู่สวงออยเตียนสรูลมาเล่าให้ฟังครับ หลวงปู่สวงออยเตียนสรูลเป็นพระสงฆ์ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศกัมพูชา และท่านก็ธุดงค์รอนแรมเรื่อยมา ไม่ค่อยมีที่พำนักชัดเจนนัก ส่วนมากก็พักตามกระท่อมร้างต่างๆ เรื่อยไป จึงเป็นพระสงฆ์ที่มีปฏิปทาค่อนข้างแปลกรูปหนึ่ง เท่าที่ผมได้อ่านเรื่องราว ก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างแปลกจริงๆ โดยเฉพาะประวัติต่างๆของท่านนั้น ก็ไม่มีผู้ใดทราบกันนัก เป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าท่านจะมรณภาพไปตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2542 ก็ยังมีผู้มีจิตศรัทธาโจทย์ขานถึงเรื่องราวของท่านอยู่มากมาย โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับอภินิหารและปาฏิหาริย์ที่เล่าสืบต่อกันมา เรื่องราวของหลวงปู่สวง ตามความคิดของผมนั้น ท่านจะมีการปฏิบัติธรรมคล้ายกับหลวงพ่อกบแห่งวัดเขาสาริกาจังหวัดลพบุรี โดยเฉพาะเรื่องราวของการเพ่งกสิณไฟครับ ผมเคยเดินทางไปที่วัดไพรพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษมาครั้งหนึ่ง เพื่อไปกราบสรีระสังขารของท่าน ที่ยังเก็บรักษาไว้ ก็ไม่เน่าไม่เปื่อยครับเป็นที่น่าอัศจรรย์ และเนื่องในโอกาสนั้นครับ ผมก็เดินทางไป ก็ได้ทราบเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับหลวงปู่สวงมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องราวอภินิหารปาฏิหาริย์ของผู้ที่ศรัทธา แม้ว่าวัดไพรพัฒนาจะอยู่ห่างไกลเขตชุมชน แต่ผมก็เห็นมีผู้มีจิตศรัทธาครับเดินทางมาที่วัดมากมาย ทั้งใกล้และไกล จึงเป็นที่ยืนยันได้ว่า เรื่องราวของความศรัทธายังฝังแน่นอยู่ในจิตใจของคนไทยมากมายจริงๆ เรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง เกี่ยวกับยาวิเศษครับ ที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ของหลวงพ่อเดิม ธรรมจารี แห่งวัดวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้ว ท่านได้เล่าว่าได้เจอกับหลวงปู่สวงเมื่อหลายสิบปีก่อน ตอนนั้นก็ยังเป็นฆราวาสอายุก็ได้50ปี ร่างกายตอนนั้นก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่นัก จึงประกอบอาชีพได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ด้วยปัญหาทางสุขภาพนั่นเอง คืนหนึ่งได้นอนฝันไปว่า ได้ไปนิพพาน โดยมีพระภิกษุสูงอายุรูปหนึ่งเป็นคนพาไป พอตื่นเช้าขึ้นมา จึงนำเรื่องราวต่างๆนี้ ไปเล่าให้คนในละแวกบ้านได้รับฟัง หลายคนก็พากันหัวเราะแล้วก็ว่าเรื่องราวดังกล่าวเป็นไปไม่ได้ เพราะการไปพระนิพพานนั้น ต้องเป็นผู้ที่มีบุญบารมีมาก คนธรรมดาอย่างเรา ได้บรรลุโสดาบันก็เป็นบุญสูงส่งมากแล้ว ในใจตอนนั้นท่านก็ครุ่นคิดในใจครับว่า การฝันครั้งนี้ต้องเป็นเรื่องราวบอกเหตุอะไรสักอย่างอย่างแน่นอน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย จากนั้นจึงนำเรื่องราวความฝันนี้ไปปรึกษาพระสงฆ์ในละแวกบ้าน ซึ่งก็ได้รับการแนะนำว่าฝันอย่างนี้ดีแล้ว ขอให้ตั้งใจทำบุญทำทาน รักษาศีล จะได้มีโอกาสบรรลุธรรม ไปพระนิพพานตามที่ฝันอย่างแน่นอน หลังจากนั้นได้2 เดือน พระที่บ้านได้มาตามให้ไปพบกับเจ้าอาวาส และท่านก็บอกว่า จะพาไปพบกับหลวงปู่สวง พระอริยะจากจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งตอนนั้นก็พักธุดงค์อยู่ที่ทุ่งนา ตอนนั้นก็รู้สึกดีใจอย่างมาก ที่จะได้พบกับพระอริยเจ้าผู้มีคุณวิเศษ จึงได้ติดตามไปกราบนมัสการหลวงปู่สวงที่ทุ่งนา ช่วงนั้นก็เป็นฤดูหนาว อากาศก็เย็นมาก และก็มียุงชุม เดินไต่คันนาไปเรื่อยๆก็ไกลพอสมควร อีกทั้งเป็นคืนเดือนมืด ได้ยินเสียงยุงและแมลงบินว่อนไปหมด รวมถึงเสียงนกกลางคืนที่ตกใจเวลาเดินไปใกล้ๆ เมื่อเดินทางไปจนถึงต้นโพใหญ่ ได้เห็นกับหลวงปู่สวงนุ่งสบงสีขาว นั่งอยู่รูปเดียว มีผู้ติดตามนั่งห่างออกไป จากนั้นจึงเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่สวง แล้วก็ออกมานั่งห่างๆ ใกล้ๆกับผู้ติดตามนั่นเอง แล้วก็เพ่งมองไปที่หลวงปู่สวงตลอดเวลา ที่นั่งอยู่ราวๆก็5 นาที ได้เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ก็คือ ผ้าสบงที่หลวงปู่สวงนุ่งอยู่นั้น จากสีขาวได้ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลือง จนเป็นสีเหลืองเข้มในที่สุด ก็เลยมีความมั่นใจว่าหลวงปู่สวงเป็นพระอริยะผู้วิเศษแน่นอน เมื่อคิดได้เช่นนั้นแล้ว จึงได้ขยับเข้าไปหาหลวงปู่สวงและก้มกราบอีกครั้งเพื่อขอบารมี เนื่องจากขณะนั้นก็มีอาการป่วยจึงขอบารมีจากท่านเพื่อให้หายจากโรคร้ายและขอยารักษาโรคจากหลวงปู่สวงด้วย หลวงปู่สวงจึงได้ชี้ไปที่หม้อยาในหม้อก็มีลักษณะคล้ายผงธูป ก็เลยขอหลวงปู่สวงมาทั้งหม้อ ซึ่งหลวงปู่ท่านก็ยกให้ครับ ในคืนนั้นเองก็ได้นอนพักที่ข้างต้นโพ กับหลวงปู่สวงพร้อมคณะที่เดินทางมากราบนมัสการ ก่อนนอนก็คิดว่าคืนนี้ต้องโดนยุงหามเอาแน่นอนเพราะยุงชุมเหลือเกิน จึงได้อธิษฐานไปว่า ลูกมาที่นี่อย่างกระทันหันไม่ได้เตรียมผ้าห่มและมุ้งมาด้วย ขออย่าให้หนาวและอย่าให้ยุงกัดลูกเลย ปรากฏว่าในคืนนั้นนอนหลับสบายมากอากาศก็ไม่หนาวและยุงก็ไม่กัดเป็นที่น่าอัศจรรย์อย่างมาก พอรุ่งเช้าก็มีเหล่าญาติโยมที่ทราบข่าวพากันเดินทางมาทำบุญกับหลวงปู่สวงนำภัตตาหารมาถวายหลวงปู่สวงเป็นจำนวนมาก พร้อมพูดดีใจว่าหลวงปู่มาโปรดลูกหลานแล้วขอให้ลูกได้บุญกุศลนี้ด้วยเถิดขอให้ลูกมีอยู่มีกินไม่พบกับความยากจนอีกเลยหลังจากที่หลวงปู่สวงท่านได้ฉันภัตตาหารแล้วก็ได้เดินทางกลับศรีสะเกษทันที คนที่มาทำบุญกับหลวงปู่สวงในครั้งนั้นหลังจากที่ทำบุญแล้วก็กลับไปทำมาหากินการทำมาหากินก็คล่องตัวไม่ฝืดเคืองรวมถึงหลวงพ่อเดิมด้วยครับที่ขณะนั้นก็ยังเป็นฆราวาสหลังจากที่ได้รับยาจากหลวงปู่สวงมาแล้วก็เอายานี้มารับประทานก็มีร่างกายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม กลับมาทำมาหากินได้อย่างเป็นปกติ การเป็นอยู่ก็ดีขึ้น จึงได้ไปกราบหลวงปู่สวงที่จังหวัดศรีสะเกษ ฝากตัวเป็นลูกศิษย์รับใช้ที่วัดโคกแก้วข้างๆแยกละลม อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ได้เห็นปฏิปทาของหลวงปู่สวงอย่างใกล้ชิดจึงเกิดความเลื่อมใสอย่างมากจึงได้ออกบวชเพื่อแสวงหาธรรมในการหลุดพ้นตั้งแต่นั้นมา ตัวยาที่ได้รับมาจากหลวงปู่สวงครั้งนั้นนอกจากใช้รับประทานเพื่อบำรุงตัวเองแล้ว ก็ยังได้นำไปผสมกับตัวยาอื่นเพื่อทำการรักษาคนป่วยให้หายป่วยมานับไม่ถ้วน มีครั้งหนึ่งมีคนป่วยหนัก ที่ญาติก็พากันคิดว่าไม่รอดแน่นอน ฝ่ายญาติก็พากันทำใจไว้กันหมด สลบไปก็หลายวัน ทางญาติจึงไปนิมนต์หลวงพ่อเดิมมาช่วยดูใจ หลวงพ่อเดิมจึงมาครับแล้วก็นำยานี้ ที่ได้รับมาจากหลวงปู่สวงนำมากรอกปากให้กิน เหตุการณ์ผ่านไปสักพักใหญ่ๆ คนที่ป่วยก็ฟื้นขึ้นมาอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนหายเป็นปกติ จึงถือได้ว่ายาที่ได้รับจากหลวงปู่สวงมีคุณอนันต์เป็นยาวิเศษที่น่าอัศจรรย์อย่างมาก มีคืนหนึ่งครับในวันที่30พฤษภาคม พุทธศักราช 2544 หลวงพ่อเดิมได้ยินเสียงหลวงปู่สวงมาเรียก จากเหตุการณ์ครั้งนั้นหลวงพ่อเดิมได้รีบจัดแจงหารถเพื่อจะไปกราบสังขารของหลวงปู่สวงที่วัดไพรพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งก็ได้รถค่อนข้างสายครับราวๆ 10 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น และมีญาติโยมติดตามอีกราวๆ 4 คน เดินทางในวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2544 ก่อนเดินทางก็ได้ทำการอธิษฐานขอบารมีของหลวงปู่สวงให้เดินทางอย่างปลอดภัย เนื่องจากเดินทางออกจากวัดก็สายมากแล้วขออย่าให้ถึงมืดค่ำด้วยเถิดก็อธิษฐานไปอย่างนี้ครับ ทางคณะเดินทางก็เดินทางอย่างสะดวกปลอดภัย ถึงวัดไพรพัฒนาราวๆบ่าย 3 โมง ตอนนั้นในใจหลวงพ่อเดิมก็เกิดความมั่นใจถึงบารมีธรรมของหลวงปู่สวง จึงเกิดจิตใจที่แน่วแน่ในการปฏิบัติธรรม โดยมีหลวงปู่สวงเป็นแนวทางเพื่อค้นหาทางหลุดพ้น และเชื่อว่าเป็นบุญที่ได้รับยาวิเศษจากหลวงปู่สวงที่ถือว่าเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ได้รับเมตตานี้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวประสบการณ์อัศจรรย์จากผู้ที่มีจิตศรัทธาต่อหลวงปู่สวงซึ่งก็เป็นเพียงบางเรื่องเท่านั้นครับ ท่านผู้ฟังสามารถเดินทางไปกราบสักการะสังขาร ของหลวงปู่สวงได้ที่วัดไพรพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งก็มีผู้คนเดินทางจากทั่วสารทิศเพื่อไปกราบสักการะสังขารของท่าน ท่านผู้ฟังสามารถกดติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวตำนานครูบาอาจารย์ตำนานพระพุทธศาสนาประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อท้องถิ่น รวมถึงการเดินทางท่องเที่ยววัด ตามรอยความศรัทธาได้ที่ช่อง YouTube ช่องนี้ครับ FaithThaiStory และติดตามการอัปเดตของผมได้บนเพจ Facebook ที่เพจภารกิจเที่ยววัด โอกาสหน้า กลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ